สวัสดีครับหรือคุณด้วยนะครับผมมามาแบบงงๆมึนๆนะครับผมในวันนี้เนี่ยเรามาเล่น Call of Duty Vanguard กันนะครับก็ด่านนี้ผมบอกตรงว่าตั้งแต่เล่นมานะครับด่านนี้ผมไม่เคยชนะเลยนะครับผมนะครับงงมากด้วยความที่ด่านมันค่อนข้างจะแบบอ่าดูยากนิดนึงนะครับสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าสีมันค่อนข้างจะกลมกลืนกันในระดับหนึ่งเลยนะครับ กลมกลืนไหมล่ะฮะ <laughs> โดยอันนี้เนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่าผมจะเล่นโหมด hardcore นะครับผมโหมด hardcore คืออะไรโหมด hardcore คือโหมด วันหลังขออธิบายให้จบก่อนโหมด hardcore นะครับจะเป็นโหมดที่ยิงอา damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาคือยิงนัดเดียวศัตรูตายได้เลยนะครับผมแต่ว่า แอล เอ็ม จี มันน่าเสียดายตรงที่ว่ามันยิงนัดเดียวไม่ตายนะครับบางทีผมบอกตรงว่าเซ็งมากนะครับแล้วแบบโอ้โหแล้วผมต้องการจะเก็บ แอล เอ็ม จี ด้วยฮะจะเก็บลายพรางไงคราวนี้มันก็เลยต้อง kill แบบ long shot อย่างนี้ยิงไกลๆนะครับผม เนี่ยนะครับ เอ๊ะใช่ปะน่ะใช่ปะน่ะใช่ปะน่ะ อ๋อไม่ใช่นะครับผมนั่นเป็นหินนะครับโอ้ โอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมฮะโคตรเนียนเลยนะครับผมผมมีปัญหากับด่านนี้จริงๆแหละเอาจริงๆนะครับให้ตายเถอะเอ๊ะ มีคนยิงแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยนี่ก็เพื่อนเราเพียบเลย เดี๋ยวนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะผมยิงก่อนเนี่ย โอ้โหนี่ฮะเรื่องปกติของภาคนี้นะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันปิงร้อยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมเจอปิงร้อยเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเจอเป็นกิจวัตรประจำวันไม่เจอห้องปิงสี่สิบแล้วนะครับผมกลายว่าต้องทำตัวให้ชินนะครับผมเป็นไงฮะเล่นมาตั้งนานเพิ่งได้คิวหนึ่งคิวไอ้บ้า คนเดิมเลยเอ้ย มันไม่ใช่อะไม่ใช่ไม่ใช่มันมันเออมันเออ โดนระเบิดเพื่อนตายเพื่อนเป็นไรมีปัญหากันปะเนี่ย <laughs> มีปัญหากันปะเนี่ยแค่ศัตรูก็จะยิงไม่ตายอยู่แล้วยังจะโดนเพื่อนตายอีกไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวแล้วแล้ว ฮัลโหลตะตะกี้เพื่อนตะกี้เพื่อนวิ่งผ่านไปฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนจ๋าเนี่ยเนี่ยเพื่อนอยู่เงี้ยไม่ยิงนะฮะเฮ้ย ผมผมไม่ยิงช่วยด้วยผมบอกเลยผมรอยิงผมผมเนี่ยแหละเข้ามาเด เข้ามาเด มันจะเข้ามาไหมเนี่ย เหมือนจะไม่เข้ามานะครับเหมือนจะรอดักฝั่งซ้ายไว้ตลอดเลยนะครับผม ผมไม่รู้จะไปไหนดีเลยตอนนี้ไปทางไหนก็เจอแต่ศัตรู หน้าซ้ายขวาหลังเต็มไปหมด เฮ้ยเนี่ยเนี่ยผมยังไม่รู้เลยศัตรูอยู่ไหนท่านผู้ชม ผมยังอุ้ยเห็นแล้วฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว คือแบบด่านเนี้ยมันกลมกลืนจนจนแบบผมไม่ไหวจริงๆอะมันทุเรศเกินไปอะ แต่เอาจริงๆคนที่ชอบก็อาจจะชอบแหละฮะแต่ผมไม่ไหวไงมันมันไม่ใช่สไตล์ผมอะ หนึ่งตัวท้วนตายไปเก้าแล้วหนึ่งตัวท้วน ไม่ได้แล้ว หนึ่งตัวท้วนนี่ตายเถอะตายสิบแล้วเนี่ยตายสิบแล้ว เอาไปมีอะไรเอาไปให้หมด ผมดักบางแล้ว เออ เอออะไรอะไรอะไรเพื่อน เอ็งเห็นอะไรก็เออ เอาเว้ยได้ละได้ละ พอได้ตัวแรกตัวต่อไปต้องมาบอกเลยมันเหมือนเป็นกำลังใจอ่ามันเป็นกำลังใจให้คนเราเนี่ยคึกไปเรื่อยๆครับผม เราได้คิวหนึ่งตัวแล้วอย่าหยุดแต่เพียงเท่านี้ครับผม โชคชะตาถูกสั่งมาแล้วว่าให้เรา comeback ตัวต่อไปต้องมาอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่เร็วๆนี้ เร็วๆนี้แหละผมจะไม่ตายจนกว่าจะได้ kill อีกตัวหนึ่ง ไปละเงา มีศัตรูเห็นนะมีศัตรูเห็นไม่รู้นั่นศัตรูหรือเปล่านะครับผมอ๋อไม่ใช่นะครับแม่ยิงพลาดไปก็โอ๊ยอะไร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  มันอะไร เออแพ้ไปเหอะไอ้บ้าบอกตรงนะท่านผู้ชม ผมไม่ถูกกับด่านนี้จริงๆแหละ
Yeah, ay, young boy on the scene, got a blade in the blade. What you motherfuckers know about me? All these goddamn bands got a stash of the grain. Yeah, I really get it on three. Ay, yeah, make it flip.